โอ้มื้อนี้เดินทางมา โอ้ เฮ็ดหยังอาจารย์ ฮะ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดคือได้ตำกระเทียม
<laughs> ตำใส่มันหอมๆมาเสีย
บ่ อ๋อ นี่บ่
อืม
สูตรเด็ดตัวนี้
คิดจักสิบเปอร์เซ็นต์ความมื้อนี่เฮ็ดหลายดอก
อ๋อ เอาจากยี่สิบซะไป
เขายังหมดหมอยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ตำกระเทียมเราไปใส่นี่บ่
เออ
โอ้ อ๋อเบิ่งหน้าเชฟนะ อื้อหือ เอาไปล้วนสิบัดนี้
ต้องใส่ผัก
อ๋อ
อ๋อกินน้ำกินน้ำ โอ
โอ้้
แก่ขาวแบบกัน
โอ้
อือ
จังซี่บ่ อืม สูตรได้นี่ลาบเป็ดนี่
หนองคาย
อืม ว่าเป็นสูตรชัยภูมิตัว
อืมเคยผมบ่บ่บ่ใส่กระเทียม
นี่นะเขาเอามาล้วนจังซี่บ่
เออ เป็นเขาเนี่ย
ล้วนเอาเลย
ต้นเลย
โอ้หอมเถอะว่ะ
พอหรือมั้งนะ
โอ้ยล้วนสุกๆตัว
หมูตัวนี้
น้ำใส่น้ำ
หมูว่ามันออก มันออกเขา
อืมเทียบมือหนึ่งเลยครับนี่ เทียบมือหนึ่งแห่งชัยภูมิ
จะได้ยกกระทะถูกวะเนี่ย
น้ำใส่จักหน่อย คั่วแล้วขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังนี่
โอ้พักให้มันเย็นค่อยๆปรุงตัว
บ่ โอ้ หอมห่วยๆเลย นี่ก็เชฟมือหนึ่ง บ้า ฝีมือเถอะวะ อืม เอาไปหยัง
หุงข้าว
โอ้โหนะ โอ้แบบนี้ก็หอมเลยแล้วเนาะ อืม คั่วให้ละเอียดละเอียดบ่
คั่วให้มันสุก
สุกแล้วเอาค่อยเอาไปปรุงบ่
เออสุกแล้ว
อ๋อ
พัก
ต้องรอเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ให้มันเย็นๆค่อยปรุง
คั่วสุกก่อน